สวัสดีครับอยู่เหมือนกันผมในช่อง YLG Channel และวันนี้ผมจะมาเล่น Roblox กับแบบที่มีชื่อว่า Color by Number นะครับทุกคน ซึ่งเราไม่เล่น Obby แล้ว เราจะมาวาดรูปกันบ้างนะครับทุกคน ฟู้มาระบายสีพวกนี้ครับเรามาเล่นกับคุณหยงอีกแล้วครับ ไม่ให้เขาแนะนำตัวหรอกรอบนี้ ฮ่าฮ่าครับพร้อมแล้วเราก็ไปเริ่มกันเลย อืม เราต้องปลดล็อกไปทีละรูปเลยทุกคน ฟึบ ฟึบ เฮ้ยรูปนี้รูปอะไรอ่ะ คุณหยงมีอะไรอยากพูดไหมครับ
ไม่ฮะ
ซึ่งอนิเมะเราก็ซื้อได้เหรอ เฮ้ย คืออะไรอะ C O O P อะไรอะ โอ้ ต้องใช้หกพันดอลลาร์เลยทุกคน แต่เราต้องทำแบบนี้ก่อน ทำไงทุกคน โอ้ เลขหนึ่งอยู่นี่ อิช อิช
อันนี้ที่ฉันยังสร้างไม่ไม่เสร็จ
ยังบอกแกเคยเล่นแล้วอ่ะ
ใช่
แก คนทรยศ
หา
เออ ฉันไม่เคยเล่นเลย
หาเลขสามไม่เจอก็ข้าม
ตืด ฟึบฟึบฟึบ ผมก็เพิ่มมาคิดว่าเป็นรูปอะไรครับคุณ
คิดว่า ไม่รู้ฮะ
ดูจากมุมสูงครับ
มุมสูง
อืม ผมก็ยังดูไม่ออกผมก็ยังดูไม่ออก
แมวฮะ เอ้ย เสือฮะ เสือ เสือ
ของผมนี่เป็นผู้เริ่มต้นนะ ผมไม่รู้ว่าอันเริ่มต้นมันอยู่ในโหมดสัตว์ทุกคน ตัวสีเขียวเต่าเหรอ
อ๋อ ฉันเป็นตัวสีส้ม
เต่าเหรอทุกคน เต่าแน่เลย อืม มีแบบนี้ด้วย โอ้ Go Panther Activate คืออะไรอะทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมัน มันทำให้หมดเลยอะคืออะไรอะ มีเวลาสิบ
ใช่เหรอ
สิบห้าวิอะ ฟึบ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 งั้นต้องรีบ ต้องรีบแล้ว ว้าไม่ทันแน่เลย ขอทำอันที่มันเยอะๆก่อน ฟึบ อย่านะ เออ คอลเลอร์ห้า ฟึบฟึบฟึบ คอลเลอร์หนึ่ง คอมพลีท ฟึบฟึบฟึบ เป็นสีเป็นคอลเลอร์สามเอ้ย คอลเลอร์สองยังไม่เสร็จเลย คอลเลอร์สองนี่ แล้ว คอลเลอร์สาม ตรงขอบขอบทุกคน ฮะเลยเอ้ย ตัวอะไรวะเนี่ย กบเหรอ ผมว่ากบแน่เลยเนี่ย ตอนนี้ผมมีหนึ่งพันหกร้อยกว่าดอลลาร์นะทุกคน อืม เสร็จยัง อันยังไม่เสร็จ ตรงนี้เหรอ หาหาหา ทุกคนหา ไหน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 เอาอยู่นี่ เย่ ไปคอเลขหกเลย คอเลขหก คอเลขหกอยู่ไหนก็อยู่นี่ เออคนหกเสร็จแล้วคนละเจ็ด คนละเจ็ดอยู่ไหนอยู่นี่เหรอโอเค นี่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  นี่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 อ่ะโดนโดนไปเถอะเดินโดนไปโดนไป ขอเลขแปดชึบชึบมันคือกบนะทุกคน เย่ฟึบ ฟึบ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  สร้างด้วยความรวดเร็ว เพราะมันคือกบไงล่ะเออ ไปต่อ เลขเก้า ฟึบ ชึบ นี่ ดีนะผมตอนแรกทำไมผมทายเป็นเต่าเนี่ย เลขสิบใกล้จะเสร็จแล้วทุกคน สิบเอ็ดอยู่ไหน สิบเอ็ดอยู่นู่น ฟึบ สิบสอง สิบสองอยู่ไหนอยู่นู่นเหรอ สิบสอง สิบสามเย่ อ่าฮะ ได้รับหกร้อยดอลลาร์ ซื้อ เราก็ต้องหารูปใหม่ โอ้เริ่มแพงๆนั้นเลยครับ เพราะฉะนั้นเราจะทำ หมวดสัตว์นะทุกคนนี่ผมซื้อเลย
แกมีตังกี่บาท
สองพัน ตอนนี้เหลือสี่ร้อยดอลลาร์แล้ว
สี่ร้อยเหรอ
ใช่
ตอนนี้ฉันห้าพัน
เชื่อ ไม่รู้ว่ารูปนี้มันรูปอะไรนะทุกคน แต่ทำไมผู้ผู้กันฉันแปลกๆไป ฟืบเออโอเคกลับมาปกติแล้ว หมวดสัตว์นะทุกคน ไม่รู้ว่าตัวอะไรนะเนี่ย ฟึบฟึบ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆโอ
อ๋อภาพมัน้ไม่เหมือนกันเหรอ
ไม่เหมือนมั้ง เยื่อ ฟึบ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  ฟึบฟึบชิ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 บ หาเราดูจากมุมสูงครับทุกคนแล้วยังดูไม่ออกนะ มันจะไปดูออกได้ไงครับเนี่ยแค่เลขหนึ่งแล้วโหไม่ถึงสามสิบ ว้าว ฟืบฟืบฟืบมันต้องใช้เวลานานเลยทุกคน เฮ้ยเฮ้ยปูปูแล้วปูแล้วปูแพนเตอร์แล้วมีเวลายี่สิบวิ ไงเลยฟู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  ทำไมไม่ดูออกเลยว่าเป็นตัวอะไร นี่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 โอ้ โห เอ๊ะ ทุกคนดูออกยัง ผมยังไม่ออกเลย อืม ทำไงดีทุกคนผมยังดูไม่ออกเลย ชืบอันนี้คือเราตัดคอไปเหรอหรือว่าอะไร นกแก้วเหรอทุกคน นกแก้วเหรอ อาจจะเป็นนกแก้วก็ได้ ฟึบ เลขหนึ่งเสร็จแล้ว อ้าว อ๋อหนึ่งนี่อันนี้ฮึบ เลขสอง ใช่หรือเปล่านกแก้วหรือเปล่า ใช่นกแก้วหรือเปล่านะ อืม ตรงนี้ มันคือส่วนไหนอะเนี่ย ฟึบฟึบฟึบ มันคือตัวอะไรครับเนี่ย ชึบชึบว่าไปเรื่อยๆ ระบาย ตรงนู้นตรงขอบ ชึบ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  ตอนนี้ผมมีสองพันกว่าดอลลาร์เลยคน ฟึบโอ้ เห็นเลขสองแล้ว เย่ ฟึบฟึบ ฟึบฟึบฟึบ เสร็จแล้ว ต่อไปเลขสาม ผมว่ายังไงก็ต้องเป็นนกแก้วแน่นอนทุกคน แน่นอนนกแก้ว ถ้าเกิดมาแบบนี้นกแก้วแน่นอนร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ นกแก้วแน่นอน สีที่สี่ ไปไปฟุบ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  ชึบชึบฟุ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 บนี่ โอ้โห เลขสี่มีแบบเป็นตะปุ่มตะป่ำนะทุกคน ฟุบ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  เสร็จแล้วเลขห้า ยา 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 ฟึบฟึบฟึบ ระบายให้หมดระบายให้หมด ชึบ ตรงนี้ก็มี เออ ชึบ ชึบชึบ ฟึบโอ้โอ้โอ้โปโปแล้วโปแล้ว มีเวลายี่สิบกว่าวิอีกแล้วเวิร์บ เอาตรงมันยากๆก่อนตรงนี้ตรงนี้ ชึบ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  ฟึบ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  เฮีย ต้องทำตรงนี้เสร็จก่อน ไม่นะไม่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  อันนี้ผมอยู่สีไหนเนี่ยอยู่สีที่ห้าอยู่นะ เลขห้าอยู่นู่น ฟึบ ชึบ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  ชึบ เรียบร้อยเลขห้าเสร็จแล้วเลขหกอยู่นี่เอ้ยเลขเจ็ดเลยเหรอ อ๋อเลขหกของเราจะปลดล็อกไปแล้ว เลขเจ็ดเอ้ยเดี๋ยวว่าหมีแพนด้า ใช่มันคือหมีแพนด้าทุกคน ว้าวแล้วผมคิดว่าเป็นนกแก้วมาตลอด What the fuck? สุดยอด ไปสีที่เท่าไหร่ สีที่แปดเหรอใช่แล้ว สีที่แปด ไหนไหนเห็นตรงไหนเห็นไหม ตรงนี้ เย่ สีที่เก้า ใครมาครับเนี่ย เขาดูแพนด้าเหรอ คืออะไรอ่ะ คืออะไร C O O P คืออะไร ฮะ
ฉันช่วยคุณเอง
อ๋อนี่คือการช่วยเหรอ ฉันก็ทำคนเดียวมาตลอดนะเนี่ย มาเรามาช่วยกันเถอะ ฟึบฟึบ แล้วแกได้ตังค์ไหมอ่ะ
ได้ได้
โอ้ย ตอนนี้ตรงไหนกัน เฮ้ย ยังไง ฟึบฟึบฟึบ ตอนนี้เราอยู่สีที่สิบสามอยู่สิบสี่
แต่อย่าลืมมาช่วยบ้านฉันด้วยนะ
โอเค
บ้านฉันยังไม่เสร็จเลย เพราะว่าภาพมันใหญ่มาก
สิบสามอยู่ไหน อยู่นี่ฟู
ขอยี่สิบเก้าได้ไหม
ยี่สิบเก้าคืออะไร
เบอร์ยี่สิบเก้าอ่ะ
ได้สิ
เสร็จแล้ว
ฟึบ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 
สิบเจ็ด
ฟึบฟึบสิบสี่เสร็จแล้วสิบ นี่ต่อไป ต่อไปเรื่อยๆเลย อยู่ไหนอยู่ไหนทางนี้เปล่านี่ไง ยา ฟึบ สิบเจ็ด
สิบเจ็ดสิบเจ็ด
ชึบ
ขอยี่สิบเอ็ดนะ เอ้ยนี่ไง สิบเจ็ด
ไป
แต่ยังไม่ครบ
สิบเจ็ดอยู่ในตระกูลสีออกแดงๆเฮ้ย
นี่ไงนี่ไงนี่ไง เสร็จแล้ว ต่อไปยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ด
ขอยี่สิบสี่กันด้วยกัน ยี่สิบสี่ป้าดป้าด
ยี่สิบเอ็ดเสร็จแล้วอ้าว
ยี่
ยี่สิบสาม
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้า
เสร็จแล้ว
ขายว้า วันนี้ผมตั้งใจจะทำให้ได้ถึงอนิเมะนะครับ แต่ก่อนอื่นผมต้องไปช่วยคุณหยงก่อน เออ เย่ เอ้ยแกเสร็จแล้วนี่
ใช่ เย้ ได้ตังค์มาแปดพันดอลลาร์แล้ว
ว้าวผมว่ามันต้องมี part สองอย่างแน่นอนนะครับที่เราจะมาทำอันนี้ต่อนะ เพราะว่า คลิปคลิปนี้ผมจะเอาอนิเมะก่อนนะ เดี๋ยวให้คุณหยงเลือกเลย ระหว่างหนึ่งสองสามสี่ห้าเลขไอเลขอะไร เลขเลขอะไรดี หนึ่งสองสามสี่ห้า
สองไปที่แกชอบ
ปูม บิว ไม่นะ นายมาช่วยฉันด้วยสิ
ฮะ โอเค
โอ้ ตัวอะไรเนี่ย ผมดูไม่ออกเลยว่ะ หัวหน้ายามิเหรอ ฟึบ ไป ผมทำนี้เสร็จผมก็จะพอแค่นี้แล้วก็
ขอสามสิบนะ
ได้เลย เรา part ต่อไปนะคน
มันจะมันจะมีหลาย part มาก
ใช่แล้ว เพราะว่าเราเป็นจิตรกรแล้วนะคน มันจะเราต้องทำก่อนฟึบฟึบฟึบ นี่นี่นี่ ผมคาดการณ์ว่าเป็นหัวหน้ายามิอ่ะ ยามิสเกฮิโร่ ฟึบฟึบเราต้องทำทีละเลขนะคน ผมรอโปรแพนเตอร์อยู่อะ ฟึบฟึบฟึบ อืม หรือว่าไม่ใช่ หรือว่าโจโจ้ ไม่รู้สิ เอ้ยโป ไปวาดหน้ามัน ให้มันเห็นหน้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรอะตัวอะไรอะ อย่าบอกด้วยมันในโจโจ้ดีโอเหรอ แกคือดีโอสิดา ดีโอ เอ้ยก็คือดีโอนะทุกคน มันคือดีโอ ฟึบฟึบ ชึบ ชึบ เราจะทำการวาดดีโอกันนะทุกคน สวาโด มาเราใกล้เสร็จแล้วทุกคน
ยี่สิบเก้ายี่สิบเก้า
ยี่สิบ สอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดเสร็จแล้วเหรอ
ใช่
ฉันทำยี่สิบหกอยู่
โอเค
ยี่สิบหกเสร็จแล้ว
เหลือยี่สิบแปดกับยี่สิบเก้านะ เอ้ยยี่สิบเก้ายี่สิบเก้ายี่สิบเก้า อยู่ไหนวะ
เอออยู่นี่ ยา เฮือ
เย้
อย่าบอกนะว่าเสร็จแล้วอ่ะ
ใช่
ดีโอ ดีโอ เย่ โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผม อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันเลยครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาก่อน บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม